สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ wonderpeach Video นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กลับมาอีกครั้งกับถูกและดีของ wonderpeach นะคะ แต่ครั้งนี้นะคะก็คงเป็นถูกและดีคลิปสุดท้ายของปี 2015 นะคะ เพราะว่าพีชจะรวบรวม 15 ไอเทมที่เป็นของถูกและดีที่พีชชอบมากในปีนี้แล้วก็ใช้บ่อยมากนะคะ ก็ มันยากมากจริงๆที่แบบจะเลือกแค่ 15 อย่าง เพราะว่าแบบเลือกกันไปแล้วเออออกก่อนดีกว่าเอ๊ะฉันก็จะชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือยากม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 ากนะคะ แต่ว่า โอเคถ้าใครที่คิดว่ายังไม่พอยังไม่จุใจก็กลับไปดูซีรีส์ถูกและดีของพีชได้นะคะ ตอนที่1ถึงเท่าไหร่วะ <laughs> ถึง9ถึง10มั้ง นะก็ไปลองดูกันได้นะคะ ตอนนี้พีชเลือกที่พีชชอบมากที่สุดแล้วก็ใช้บ่อยในประจำปี 2015 นี้มาให้ชมกันนะคะ ชิ้นแรกนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ Makeup Base กันเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการผิวที่ดูเป็นผิวแล้วก็ไม่ชอบ การแต่งหน้าแบบแต่งหน้าแต่งหน้านะคะ แค่แบบต้องการให้ผิวมันดูไม่มันแล้วก็ดูเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พีชขอแนะนำ Cezanne Make Keep Base ตัวนี้เลยค่ะ ก็จะเป็น Makeup Base เนื้อสีชมพูอ่อนๆนะคะ แต่ว่ามันไม่มีผลต่อผิวหน้าเวลาใช้ก็ เกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ช่วยให้หน้ามันผ่องขึ้นมานิดนึง แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือเรื่องของความคุมมันค่ะ คุมมันได้ดีมากนะคะ ใครที่ผิวผสมถึงผิวมันน่าจะชอบมากๆนะคะ เพราะว่ามันช่วยควบคุมความมันแล้วก็ช่วยให้หน้าผ่องนะคะ จ้ะแค่นั้นแหละค่ะ ตัวที่2นะคะก็เป็นรองพื้นค่ะ รองพื้นตัวนี้พี่ใช้หลายลุคมาก แล้วก็พูดไปในถูกและดีรองพื้นแล้วนะคะ ตัวนี้คือ Maybelline นะคะ Super Mineral 24 ค่ะ พีชใช้ BO2 นะจ๊ะ ก็เป็น รองพื้นค่ะที่ สีพอดีพีชมาก แล้วก็ตัวเนื้อ liquid มันเกลี่ยง่าย แล้วก็ปกปิดดี คุมมันปานกลางถึงดีนะคะ ไม่ได้แบบว่ามากแห้งจนเกินไป ให้ผิวที่ยังดูสวยดูดีอยู่นะคะ ในรองพื้นฝรั่งพีชหายากที่ว่าจะให้ผิวมันดูสวยนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วพีชชอบมาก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 นะจ๊ะ ถือว่าเป็น favorite ถูกและดีนะคะ น่าจะ400 กว่าบาทตัวนี้ makeup base ไปแล้ว 2 อันนะคะ มากันต่อที่คอนซีลเลอร์ค่ะ คอนซีลเลอร์นะคะ ปีนี้เนี่ยขอยกให้คุณ NYX นะคะ NYX นะคะ ถือว่าเป็น อีกหนึ่งคอนซีลเลอร์ที่พีชคิดว่ามันเป็นถูกและดีนะคะ แล้วคืออยากจะบอกว่าพีชวอลแวร์มากว่าตัวนี้เนี่ยมันใกล้เคียงกับ NARS Creamy Concealer หรือเปล่าเลยตัดสินใจไปซื้อ NARS มาใช้นะคะ ใกล้เคียงกันมากๆ มากมากแค่ตัวนี้อาจจะเหลวกว่า แล้วก็การปกปิดยังไม่แน่นเท่าตัวนี้ไม่ติดทนเท่าตัวนี้นะคะ แต่ว่าราคาต่างกันถึง 3-4 เท่าก็ตัวนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นถูกและดี น่าจะอยู่ที่ 300 บาท เดี๋ยวพี่จะไปเช็คราคาแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ใน description box ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็พี่ใช้ 06 สำหรับรอยสิวนะคะ อาจจะเข้มไปแล้วตอนนี้นะคะ แล้ว 02 สำหรับใต้ตานะคะ ก็ช่วย brightening ด้วยนะคะ เกลี่ยง่าย ติดทนปานกลาง บางครั้งก็ติดทนดีพี่ก็ไม่เข้าใจอยู่ที่ว่ารองพื้นที่เราลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ สีมีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ไปดูได้ที่เคาน์เตอร์ Next นะจ๊ะ แป้งนี่ทำใจยากมากเลยอะชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ 4 แล้วนะคะ แป้ง โอเคขอแป้งฝุ่นก่อนแล้วกันนะคะ แป้งฝุ่นที่ลองใช้ มาแล้วรู้สึกชอบนะคะ ก็คือ Lady Audrey นั่นเองนะคะ เป็นแป้งฝุ่นที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันนะคะ คุมมันได้จริงๆนะคะ แล้วพีชชอบตรงที่มันสีเหลืองอะแต่มันก็ให้ความผ่องนะคะ ก็เนี่ย แตะลงปุ๊บ matte เลยนะคะ ให้ผิวที่ดู matte แล้วก็เบาสบายหน้าไม่หนักหน้าไม่เปลี่ยนสีรองพื้นนะคะ ตัวนี้ชอบนะคะ ชอบมากนะคะ แล้วมาที่ตัวที่ 5 กันนะคะ เป็นแป้งที่ พีชพกตลอดเวลาพกไปข้างนอก ด้วย packaging ที่มันเล็กแล้วก็น่ารักขนาดนี้นะคะ ตัวนี้คือ 1028 นะคะ Ultimate Oil Control Powder ก็จะเป็นแป้งตลับจิ๋วกลมๆสีชมพู ใช้ก็ สังเกตได้เลยว่าโบแล้วนะคะ ชอบมากไว้ มันให้การคุมมันที่ดีแล้วให้ผิวที่สวยนะคะ เป็นแป้ง press ที่สีมันก็ใสๆไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้มีสีมากมาย แล้วก็ ช่วยให้หน้าดูเนียนดูผ่องนะคะ แล้วก็คุมมันดีมากนะคะ แป้งก็เลยตัดสินใจไม่ได้ 2 ตัวนี้พี่ว่ามันโอเคนะ ใครชอบใช้แป้งฝุ่น ถนัดใช้แป้งฝุ่นก็ใช้แป้งฝุ่น หรือว่าอยากได้แป้ง press ไว้พกพาก็ตัวนี้เลยนะคะ ชิ้นที่ 6 เป็น blush on นะคะ blush on ที่พีชชอบมาก แล้วก็รู้สึก happy มากๆนะคะ กับตัวนี้ Passion Ville Cream Blush นะคะ รวมถึง Powder Blush ของเขาพีชก็ชอบนะคะ แต่ว่าตอนนี้หยิบมาให้ดูแต่ตัวครีมตัว Powder เนี่ยอยู่กรุงเทพลืมพามา ครีม blush ของเขาสวยมาก เนื้อดีมาก แล้วพีชรู้สึกว่าเนื้อมันแพงนะคะ ไม่ได้ใสๆแบบว่าของถูกๆนะ แล้วก็pigment ดีนะคะ อาจจะ creamy หน่อยใครที่แบบไม่ชอบความ วาวก็อาจจะ เอาง่ายๆใครผิวมันอาจจะไม่ชอบเพราะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ติดทนแต่สำหรับพีชมันติดทนนะแล้วก็เซตด้วยแป้งฝุ่นดีๆ แล้วก็ลงทับด้วย blush on สีใกล้เคียงนะคะ มันก็จะให้สีที่สวยงาม แล้วก็มีสีให้เลือกเยอะมากมากๆ packaging ก็ดี นะคะ Passion Ville นะคะ ชอบที่สุดแล้วล่ะ คือปีนี้จริงๆมี blush on เยอะมาก ชอบใช้เยอะมาก ถามว่าถูกมากไหมมันก็ไม่ได้ถูกมากนะ 400 400ไหม390 หรือ 450 นะคะพี่จำไม่ผิด เฮ้ย มันโอเคนะ เพราะคิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะ คิ้วเราก็ขาดไม่ได้ทุกปีจะมีของเล่นใหม่ๆ มาให้ลองเล่นเยอะมาก แล้วพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นของที่ถูกและดีประจำปีนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ Utip นะคะ Flower Vivi Eye Brow Kit อันนี้นะคะ คล้ายเคสมาก แต่พี่รู้สึกว่าเนื้อมันนุ่มกว่าเกลี่ยง่ายกว่า แล้วก็สีมันชัดกว่านะคะ ตัวนี้ชอบมากมากๆ แล้วก็ตลับเล็กพกพาง่ายราคาน่าจะ200 นิดๆนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ ถูกด้วย สำหรับชิ้นที่ 8 นะคะ ก็เป็น eyeshadow ค่ะ พีทขอแนะนำนะคะแบรนด์ 4U2 เลยนะคะสำหรับ eyeshadow ไปลองมาแล้วของเขาเลิศมากจริงๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่ไม่มีแบบ อันที่มันเป็นควอตซ์4อัน ราคาไม่กี่ร้อยบาทให้ชมกันนะคะ พี่ก็เลยหยิบเจ้าตัว palette อันใหญ่ของเขามาให้ชมกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อดีมาก เนื้อดีแบบ เฮ้ย จริงเหรอ 4U2 เนี่ยนะ คือเราก็รู้สึกว่าแต่ก่อนความคิดของเรารู้สึก 4U2 มันไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าหลังๆที่เขามีการปรับปรุงพัฒนาแบบ rebrand ใหม่ เราก็รู้สึกได้ว่าของเขาเฮ้ยมันดีขึ้นมาก นี่แม่ Naked ปะล่ะ Urban Decay ปะล่ะ นี่ ฟึบฟึบฟึบนะคะ pigment ดีติดทนสีสวยมากนะคะ ก็ไปลองเล่นกันดูได้นะคะ แนะนำเลยคุ้มแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ของคุณภาพดีด้วยนะคะ ในราคาที่มันไม่แพงนะคะ มากันที่อายไลเนอร์บ้างนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น shimmer eyeliner ค่ะ หรือว่าอายไลเนอร์ ที่เอาไว้ลงเป็น shimmer หัวตาให้แบบตามันดูวิ้งวิ้งดูแบบสดใสขึ้นมานะคะ แบรนด์หนึ่งที่พี่ชอบนะคะ แบรนด์ไทยนี่แหละค่ะ แบรนด์ที่ชื่อว่าเธอ cosmetics นั่นเองนะคะ นี่ดินสอหน้าตาประมาณนี้นะคะ จริงๆพี่มีสีชมพูด้วยพี่หาสีชมพูไม่เจอ อันนั้นชอบมาก pigment ดีมากนะคะ ให้ดูสีทองกับสีเงินก่อนก็ได้ อันนี้เป็นสีทองกับสีขาวนะคะ pigment ค่อนข้างดี แล้วก็ shimmer สวย โดยเฉพาะสีชมพูพี่ชอบมาก แต่ว่าหาไม่เจอ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ ก็ใครที่มองหาแบบ ให้ไล่หัวตาวิ้งวิ้งนะคะ ก็ลองดูดินสอ shimmer eyeliner แบบนี้นะคะ มันค่อนข้าง work แล้วก็มียี่ห้อหนึ่งก็คือ Coslook ก็ของไทยเหมือนกันอันนั้นก็พี่ว่ามันเหมือนกันเลย <laughs> มันใกล้เคียงกันมากนะคะ แล้วก็จะมีมิลเล่ก็น่ารัก มิลเล่ก็ดี แต่พีทไม่รู้ราคา แต่ว่าตอนนี้หยิบเธอมาใช้บ่อยก็เลย ให้เธอแล้วกัน มาถึงอายไลเนอร์สีดำบ้างนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกกันเคยพูดไปแล้วคือ Super Black Fix Liner นะคะ ชอบมาก ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คือรู้สึกว่ามันดำดี มันทน มันเขียนง่าย ชัด สีดำสนิทอะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกชอบอันนี้มากเลยนะคะ Mistine นั่นเองนะจ๊ะ สีแดงรุ่นแพนเค้ก พี่ชอบรุ่น Maxi Black ด้วยนะ ของพี่พลอยเชอร์มานนะคะ ก็ เคยลอง2รุ่นนี้แหละ ชอบทั้ง2รุ่นเลยนะคะอายไลเนอร์แบบ magic ชิ้นต่อมาก็คือ mascara นะคะ mascara ขอยกให้กับ Mistine อีกแล้ว ได้รางวัลไปอีกแล้วนะคะสำหรับ mascara ที่เป็น favorite และถูกและดีประจำปีนี้นะคะ ตัวนี้คือ Super Model นั่นเองนะคะ อุ้ย Super Model นะคะเขาจะมี 2 หัวค่ะ อันแรกคือเป็นแบบ เนื้อมาสคาร่าปกตินะคะ เป็นเนื้อแบบ creamy นิดนึงนะคะเห็นไหมอะคือตอนนี้ เนี่ยแสงอาทิตย์มันเข้ามาอีกแล้วค่ะ ก็เลยอาจจะ แสงมันงงเนี้ยมันจะเป็นแบบทะลุผ่านหน้าต่างมานะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เย็นมากแล้ว อันนี้คือ lash fiber นะคะ อีกด้านหนึ่งเขาก็จะมีไฟเบอร์ที่มันหน้าตาแบบ เนี่ย นี่พอเห็นเนาะก็จะเป็นเนื้อไฟเบอร์ของเขานะคะ ไว้ต่อขนตาค่ะ ช่วยขนตาแบบทำให้มัน ปัดออกมาแล้วยาวขึ้นนะคะ พีทเป็นคนที่ชอบขนตายาวขนตาหนาขนตาเยอะมาก คือปัดแบบกระหน่ำตัวนี้เลยตอบโจทย์มากๆนะคะ ชอบชอบ เมื่อกี้เรามี blush on กันแล้วค่ะ มาที่ bronzer ค่ะ bronzer เนี่ยพีทชอบหลายตัวมาก ถูกและดีของเรามีเยอะมากนะคะ แต่ว่าอันนี้คือน้องใหม่ละกัน แล้วเราก็ชอบหยิบมาใช้ทุกวันเลยตั้งแต่ได้มานะคะ ก็คือ Wet n Wild นะคะ Color Icon Bronzer นะคะ นี่นะคะ มีคนถามว่าสีนี้คือสีอะไร สีนี้ชื่อว่า เบอร์ E 739นะคะ Ticket to Brazil ก็ ดีมันพอดีกับผิวพี่แล้วพี่รู้สึกว่ามันนัว มันปัดง่าย มันไม่โป๊ะนะคะ มันก็แบบ เฮ้ยชอบชอบอันนี้นะคะ สามชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็มาที่ลิปสติกกันบ้างนะคะ ลิปสติกเนี่ย เฮ้ย ถูกและดีเยอะมาก แล้วก็ลองลิปเยอะมาก ปีนี้เป็นปีที่swatch ลิปเยอะมาก แต่เอาลิปที่เนื้อมันถูกจริตกับพีชแล้วกันนะคะ พีชชอบตัว Golden Rose Velvet Matte Lipstick นะคะ ที่แบบหลายคนพูดถึงกันนะคะ มันไม่ค่อยเห็นนะต้องขออภัยนี่ เอาเปิดให้ดู อย่างนี้นะคะ เนื้อก็จะเป็นเนื้อ matte นะคะ แต่ว่ามันค่อนข้าง creamy ทาง่าย สีที่พีชชอบพีชชอบเบอร์ 10นะคะ มันมีสีเยอะมากจริงๆ มีประมาณ 20 20 สีได้นะคะ หาก่อน หาไม่เจอ หยิบมาน่าจะไม่มีเบอร์ 10 แต่ว่าพีชมีหลายสีมาก เบอร์ 12 ก็สวยนะคะ พีชจะให้ดูสวอชเนื้อให้ดูนะคะ เนื้อมันจะเป็น creamy matte นี่นะคะ ประมาณนี้ เกลี่ยง่าย ทาง่าย แห้งไหมก็แห้งตามประสาลิป matte นะคะ แต่สำหรับพีชมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ก็เลยชอบใช้บ่อยแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะมาก ก็เลย happy ตรงนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาทนะ แต่ว่าเนื้อมันคุณภาพค่อนข้างดีมากเลยนะคะสำหรับ Golden Rose Velvet Matte นะคะ ลิป matte ปีนี้ใช้มาเยอะเยอะมากของถูกก็เยอะ ก็เลยรู้สึกว่าบางอันอะถูกแต่ว่าสีมันเม็ดสีมันไม่สวย แต่อันนี้เม็ดสีมันแน่นแล้วก็สวยนะคะ อีกชิ้นหนึ่งที่แบบ เรากรีดร้องเราชอบ เรามีswatch review ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือ Babalah นะคะ Matte Me Lips สีอะไรที่ชอบชอบเกือบทุกสีเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูสวอชกันได้พี่ทำไว้ให้แล้วเนาะ ถามว่าทำไมชอบตัวนี้มันเป็น liquid lipstick ค่ะ แล้วพี่รู้สึกว่า liquid lipstick เนี่ยทาออกมาแล้วมันสวย มันแน่น มันดูเป๊ะนะคะ แต่ว่าตัวนี้ถามว่ามัน matte ไหม พี่รู้สึกว่ามันเป็น creamy matte นะ คือเนื้อมันค่อนข้าง creamy เนื้อมันเห็นไหมมันจะไม่ได้ดูแห้งดู matte ไปต่อให้วะทิ้งไว้สักแป๊บก็ยังไม่แห้ง matte ไปมันก็เลยดูแบบ creamy matte นะคะ ไม่ได้ creamy วาวแต่ว่าก็ไม่ได้ matte แห้ง ติดทนกลางๆ ไม่ได้ติดทนดีเวอร์นะคะ ด้วยเนื้อมันเป็นแบบไม่ได้แห้งมาก แต่ชอบมากชอบสีสีมากๆ โดยเฉพาะเบอร์3เบอร์2เบอร์3เบอร์10แล้วก็เบอร์4นะคะที่ชอบของบาบรานะจ๊ะ นี่ก็เป็นถูกและดีของพีทอีกอันหนึ่งนะคะ Liquid Lipstick จ้ะ สุดท้ายเรามาพูดกันถึงยาทาเล็บดีกว่าพีทไม่ค่อย mention ยาทาเล็บเลย เพราะว่า ใช้ไปเรื่อยๆ ไม่ค่อยอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าเฮ้ยอันนี้ขอพูดหน่อยเราชอบมาก Golden Rose ส่งมาให้ 2 สี แล้วรู้สึกว่าอยากจะไปตำมาเพิ่มนะคะ นั่นก็คือ Golden Rose Color Expert เดี๋ยวนะ เห็นไหมยังเกลียดกล้องนี้มา เกลียดอีแสงอาทิตย์นี้มาอ่ะอยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ Golden Rose Color Expert นะคะ สีนี้คือสีที่ทุกคนชอบเห็นพิทาแล้วชอบมากสีเทาอันนี้นะคะ ตัวนี้ถูกด้วย 99 บาทเอง แปรงมันค่อนข้างใหญ่ ใหญ่มาก ดีดีมากเลย แล้วก็สีสวยสวยมาก เนื้อมันดูแบบ pigment มันดีแล้วพอทาออกไปแล้วเนี่ย เล็บมันดูเหมือนเคลือบมาแล้ว แล้วก็ เล็บมัน shine สวยมากนะคะ ก็ถือว่าเป็น ยาทาเล็บที่พีชชอบที่สุดในปีนี้มั้งลองใช้แล้วเราชอบชอบชอบนะคะ ก็ยกให้เป็น Nail of the Year ไปเลยแล้วกันนะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมด 15 ชิ้นถูกและดีที่พีช เค้นเลือกมานะคะ <laughs> ว่าเราชอบมากจริงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็น favorite of 2015 นะคะ หรือว่าของที่ใช้แล้วชอบ รวม High End ด้วยรวม drugstore ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันได้ในอีกคลิปหนึ่งนะคะ แต่คลิปนี้เนี่ยพีชเน้น 15 ชิ้นสำหรับปี 2015 ที่เป็นของถูกและดี คัดเลือกมาจากวิดีโอถูกและดีของเรานะคะ ใครยังไม่เคยดูก็เข้าไปดูกันได้นะคะ ที่ถูกและดีของ wonderpeach นะคะ วันนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะ happy กับถูกและดีคลิปนี้นะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย